สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพบกับเคล็ดลับและเทคนิคสัมภาษณ์งานตำแหน่งนักขาย โดยเฉพาะนักขายค่าตัวแพงๆ Key Account เงินเดือนสูงๆนะครับ จริงๆ นักขายทั่วๆไปก็ประยุกต์ใช้ได้นะ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องรู้ขั้นสูงสุดหรือขั้น Advanced ด้วยนะครับ ได้งานชัวร์ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปสัมภาษณ์งานระดับเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย ตอบได้ประมาณนี้ แต่ว่าก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะ โอ้โห ผมว่านายจ้างที่ไหนก็อยากได้นะครับ มาดูกันเลยครับว่าสัมภาษณ์คร่าวๆของนักขายเนี่ย มันจะมีคำถามอะไรบ้างที่เจอแน่ๆนะครับ แล้วก็วิธีตอบคำถามที่จะเอาตำแหน่ง Key Account Manager นะครับ คือ Key Account เนี่ยต้องบอกว่าเงินเดือนค่อนข้างสูงอยู่แล้วแหละ องค์กรที่จ้าง Key Account ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นองค์กรมหาชนนะครับ องค์กรขนาดใหญ่ เพราะว่ามีฐานลูกค้าระดับ Key เนี่ยให้เราต้องดูนั่นเองนะครับ ชุดคำถามแรกครับ เจอแน่ๆก็คือคำถามเชิงทัศนคตินะครับ attitude นะครับ sales attitude อย่างเช่นว่าทำไมถึงเลือกมาสมัครตำแหน่งนักขาย หรือทำไมสนใจตำแหน่ง Key Account ตรงนี้นะครับ เลือกมาเป็นนักขายเนี่ยไม่ต้องตอบแบบอ้อมแอมนะ ตอบให้มันใกล้เคียงกับคำว่าอยากรวยครับนะ เอาแบบสุภาพหน่อยก็คือชอบงานที่ท้าทายทำมากได้มาก ชอบในเรื่องของรายได้ ชอบในเรื่องของการพบปะผู้คน ชอบแล้วก็รู้สึกสนใจนะครับในส่วนของธุรกิจเนี่ยตอบให้มันครอบคลุมเนี่ยมากกว่าว่าอยากรวยเนี่ยคือตอบหล่อก็คือทัศนคติเกี่ยวกับตัวงานก็คือเราชอบจริงๆนะเรารู้สึกว่าเราเจอคนใหม่ๆเนี่ยเจอลูกค้าใหม่ๆเจอระดับหลายๆระดับเรารู้สึกได้เรียนรู้ตลอดเนี่ยตอบไปเลยเราได้เรียนรู้กับคนใหม่ตลอดได้เรียนรู้นิสัยของลูกค้าได้เรียนรู้ธุรกิจของลูกค้าเจอทั้งลูกค้าที่ยากและง่ายปนเปกันไปนะครับฟังลูกคนสัมภาษณ์ฟังประมาณเนี้ยก็ปลื้มใจมากแล้วรู้เลยว่าคุณเนี่ยทัศนคติดีมากสำหรับการเป็นนักขายนะครับเพราะนักขายเนี่ยเป็นงานที่ต้องเจอผู้คนเนี่ยต้องดีลกับคนหลายๆแบบเรื่องของการแข่งขันอีกนะครับก็คือความสามารถในการหารายได้ความมั่งคั่งอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวของผู้จ้างเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราอ่ะคือเข้าใจเรื่องของ attitude การเป็นนักขายเป็นอย่างดีนะครับอันเนี้ยคือคำตอบ sales attitude แรกนะครับที่ตอบไปแล้วเนี่ยคือชื่นใจกับคนสัมภาษณ์แน่นอน อย่างที่สองนะครับก็คือทัศนคติเกี่ยวกับตัวบริษัทที่คุณมาสัมภาษณ์นะครับแน่นอนว่าต้องทำการบ้านมานะครับทำการบ้านมาแบบพอสังเขปเลยนะครับแต่ว่าถ้าตอบแบบ overall แล้วก็ฟังดูดีเนี่ยก็คือการตอบว่าบริษัทลูกค้าเนี่ยมีเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆสมมติเขามีข่าวสารเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับมีเรื่องของการเติบโตขององค์กรที่ก้าวกระโดดนะครับหรือว่าเป็นองค์กรใหญ่เป็นองค์กรที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นอย่างเงี้ยจริงๆจะดีมากนะถ้าเกิดว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงตัวบริษัทลูกค้าเนี่ยแล้วคุณอยู่อุตสาหกรรมเดียวกับลูกค้าด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่วงการคอมพิวเตอร์ไงผมก็จะบอกว่าบริษัทที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ยถ้าใน ความมีชื่อเสียงนะครับของวงการต้องบอกว่าบริษัทที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงที่ดีมาก แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยคือมีความตั้งใจแล้วก็ ปรารถนาเนี่ยใช้คำนี้นะหรือรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาร่วมงานนะถ้ามีโอกาสเนี่ยกับบริษัทของคุณลูกค้าหรือว่าของผู้สัมภาษณ์โดยโดยตลอดเห็นไหมคือมันจะฟังแล้วรู้สึกเลยว่าคุณทำการบ้านมาดีนะครับอันเนี้ยทัศนคติต่อมาก็คือทัศนคติเกี่ยวกับ กลุ่มลูกค้าที่เราต้องดูให้ได้ละอย่างเช่นตัวของผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะเล่าว่าลูกค้าเราเนี่ยมีอุปสรรคนะลูกค้าเราเนี่ยมีคู่แข่งมาโจมตีเยอะลูกค้าเราเนี่ยค่อนข้างแบบเคี่ยวเรื่องของตัวเลขมากคุณจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นคำถามแนวๆว่า challenge เกี่ยวกับอุปสรรค ที่ลูกค้า ของบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยแล้วเราต้องไปดูใช่ไหม ก็ตอบเชิงบวกนะครับเราเป็นเซลล์แล้วทำไมล่ะเราก็ต้องตอบว่าคือเรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะรับความท้าทายนั้นถูกไหมเรามีประโยชน์และเราเนี่ยมีความสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็จัดการนะครับ โดยที่ให้ตอบจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับอันเนี้ยถ้านักขายมี พอสมควรเนี่ยจะได้เปรียบมากนะต้องบอกว่าแข่งเรื่องประสบการณ์เนี่ยมันแข่งยากจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณโดน challenge ว่าเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมของเราเนี่ยสมมติว่าเป็นอุตสาหกรรมด้านการเงินไฟแนนซ์ธนาคารซึ่งจะต้องดีลกับลูกค้าระดับสูงซึ่งเข้าถึงยากมาก คุณจะทำยังไงเพราะว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะมีความเคี่ยวมากเรื่องของการเงินอย่างเงี้ย คุณก็จะได้ตอบได้ว่าแบบอ๋อ ผมมีประสบการณ์ที่ผ่านมาและเคยดีลและเคยดูแลกับลูกค้ารายใหญ่มาก่อนนะครับซึ่งมีความสลับซับซ้อนสูงนะครับหรือจะดีที่สุดก็คือผมเคยมีประสบการณ์ในการดูแลลูกค้ากลุ่มธนาคารเห็นไหม ก็คือมันควรจะมีประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าใกล้เคียงหรือ match ก็จะดีมากนะครับอันนี้คุณเจอแน่ๆก็คือการ challenge ของการดูแลลูกค้านะครับที่ ลูกค้าเขาก็จะสัมภาษณ์เราว่าเขามีอุปสรรคหรือว่าเขาต้องการเราเนี่ยมาช่วยดูแลกลุ่มลูกค้าที่เขาหาคนมาแก้ปัญหาเนี่ยแหละคุณก็จะต้องเอาประสบการณ์เนี่ยตอบให้เขาเชื่อให้ได้นะครับไอ้เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมหรือบุคลิกการมาตรงเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามันต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับ ชุดคำถามต่อมาครับชุดคำถามที่สองอันนี้สำคัญค่อนข้างจะให้น้ำหนักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสัมภาษณ์ละ attitude เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่การสัมภาษณ์เกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ยถือว่าซีเรียสมากถ้าคุณจะเอา Key Account Manager นะครับ เขาจะถามคุณเลยครับว่าบริษัทที่คุณทำอยู่เนี่ยตอนคุณสัมภาษณ์เนี่ย คุณยังอยู่ที่เดิมอยู่ใช่ไหม เขาจะถามเลยว่าอย่างแรกเนี่ยยอดทั้งปีเท่าไหร่นะครับตอบตามจริงครับ จริงๆถ้าใครเป็นเซลล์ที่ดูแล ยอดสูงๆเนี่ยหรือองค์กร B2B ที่มันเป็น Enterprise มากๆ แล้วแบบมีตัวเลขค่อนข้างใหญ่มากเนี่ยคุณจะได้แต้มต่อนะ อันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าเทียบกับสเกล เอส เอ็ม อี อ่ะ เอส เอ็ม อี อาจจะดูปีหนึ่งสิบ ยี่สิบ ล้านเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกมหาชนเนี่ยคุณอาจจะได้ดูเป็นร้อยล้านหรือร้อยหลายร้อยล้านครับ ต้องบอกว่าต่อให้มันยากง่ายเท่ากันเนี่ยแต่ว่าคนที่ดูตัวเลขใหญ่กว่าย่อมมีภาษีดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณก็จะตอบตามจริงนะครับ อันนี้ฝืนไม่ได้โกหกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณจะต้องตอบก่อนครับว่าทั้งปีเนี่ยคุณได้รับตัวเลขเท่าไหร่ ผู้สัมภาษณ์จะถามต่อเลยว่าแล้ว performance ที่ผ่านมาเป็นยังไง แบ่งเป็นทั้งปีกับทั้งเดือน คุณก็จะต้องแบบนึกแล้วตอบได้เลยนะครับ เพราะคุณถือตัวเลข เช่น คุณรับตัวเลขทั้งปีร้อยล้าน performance ล่าสุดอ่ะเดือนนี้เดือนพฤศจิกาใช่ไหมสิบเอ็ด เดือนแล้วเนี่ยผมทำตัวเลขได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคุณได้มาแล้ว เก้าสิบ ล้านนะครับ คุณก็จะต้องอธิบายอีกว่าต่อเดือนเนี่ยคุณได้แบ่งเป็นซอยย่อย สมมุติว่า สิบสอง เดือนเท่ากันใช่ไหมแต่ละเดือนเนี่ยคุณเขาเรียก achieve นะครับ achieve hit ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกี่เดือนนะครับ อันนี้ผู้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างซีเรียส โดยเฉพาะ sales manager ที่เข้าสัมภาษณ์ sales director ที่เข้าสัมภาษณ์ เอช อาร์ Manager ที่เก่งเรื่องนี้เนี่ยเขาจะถาม performance อยู่แล้วนะครับ ถ้าองค์กรใดๆไม่ได้ถามอะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างเห็นนะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องการวัด performance ของเซลล์ด้วยคำถามนะครับคำตอบของเซลล์ที่วัดจริงๆว่าเก่งไม่เก่งคือ performance ตรงนี้นะครับ ส่วนของตัวเลขจบนะครับว่าคุณฮิตเป้าเท่าไหร่นะครับรับเป้ามาเท่าไหร่ ตัวเนี้ยผู้สัมภาษณ์ก็จะประเมินละ ต่อมาครับสำคัญไม่แพ้กันเขาก็จะถามว่ากิจกรรม กิจกรรมที่คุณจะต้องทำในเรื่องของงานขายเนี่ย ต่อเดือนหรือต่อวันเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณจะต้องตอบได้เลยนะครับว่าต่อวันเนี่ยเช่น คุณดูแลลูกค้าจากที่เก่าใช่ไหมคุณมีกิจกรรมแน่ๆและในการไปเยี่ยมลูกค้าเก่าอาจจะวันละหนึ่งนัด อย่างเนี้ย และคุณมีการหาลูกค้าใหม่นะครับอีกหนึ่งนัดสมมุตินะ ถ้าคุณทำได้ประมาณนี้เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วตัวเลขมันค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ ยิ่งมีวันวันหนึ่งนัดได้หลายนัดเนี่ยเช่นวันหนึ่งวิ่งมากกว่าสองนัดนะคุณจะกลายเป็นนักขายมือทองคำนะ นะครับ โดยเฉพาะนักขายที่บอกว่าผมเน้นหาลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าเก่าผมก็ดูแต่ลูกค้าใหม่เนี่ยผมมี lead ไม่ขาดมือ คุณก็อาจจะเล่าได้ว่าองค์กรที่เก่าเนี่ยมีเครื่องมือช่วยสนับสนุนก็คืออาจจะเป็นลูกค้ามาจากฝั่งออนไลน์ที่ดี หรือว่าเขา register หรือเราไปออกงานอีเวนต์อะไรต่างๆเงี้ยแล้วเราเจอลูกค้าใหม่เรื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะมีเขาเรียกว่า connection อันเนี้ยเดี๋ยวจะต่อเลยนะครับว่ามันสำคัญยังไงเขาเรียกแต้มบุญ ถ้าคุณตอบได้ว่ากิจกรรมการวิ่งคุณเนี่ยมันค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็มีความถี่ที่ดีนะครับ คือบางอุตสาหกรรมมันไม่ต้องวิ่งเยอะหรอก แต่ขอแค่ว่าวันหนึ่งมันต้องมีแผนในการไปวิ่ง หรือถ้าคุณไม่อธิบายว่ามันไม่ได้วิ่งอ่ะแต่มันทำโปรเจกต์ใช่ป่ะคุณก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเช่น week หนึ่งอาจจะวิ่งประมาณ สองสาม นัดก็จริง แต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการทำโปรเจกต์และเข้าหน้างานอะไรก็ว่าไป อันนี้สำหรับงานพวก Engineering หรืองานที่มันเป็น แบบขนาดใหญ่นะครับ B2B ที่ต้องทำโปรเจกต์นานๆเนี่ยอันนี้ต้องอธิบายค่อนข้างแบบชัดเจนนะเดี๋ยวผู้สัมภาษณ์มันหาว่าเราแบบ แบบมันไม่วันๆมึงวิ่งน้อยจังวะแบบไอ้หามึงวิ่งวันนึงนัดเดียววันวันไม่วิ่งอ้าวก็บริษัทเก่ากูแม่งทำโปรเจกต์ใหญ่เวนไม่ใช่ว่าให้วิ่งวันหนึ่งสามนัดสี่นัดมันไม่เหมือนกันนะคือบางธุรกิจเนี่ยแม่งวิ่งแต่จัดซื้ออันเนี้ยต้องดูบริษัทที่เราไปสัมภาษณ์ด้วย ถ้าดูจากสินค้าก็รู้แล้วถ้าเขาบอกว่าขายเนี่ยสินค้าดูแล้วมันเป็นสินค้าไม่ได้แบบโอ้โหแบบโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยมันมีแนวโน้มอยู่แล้วว่าจะต้องวิ่งหาจัดซื้อบ่อยๆเพราะฉะนั้นองค์กรไหนที่สัมภาษณ์เซลล์ที่วิ่งแต่จัดซื้อ องค์กรนั้นก็จะชอบเซลล์ที่วิ่งเยอะแบบนั้น แต่เราสมมุติเราเป็นแบบกูทำแต่โปรเจกต์อะเดือนนึงอาจจะมีสักห้าโปรเจกต์เจอลูกค้าเนี่ยมันเจอแต่หน้าเดิมๆมันจะไปวิ่งหาอะไรเยอะแยะอ่ะก็ต้องดูแล้วว่าองค์กรเนี้ยแม่งดูแล้วแม่งไม่เข้าใจกูแล้วไม่ค่อยฟิตหรือเราอ่ะถ้าให้วิ่งเยอะๆแล้วเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะนักขายก็มีสิทธิ์เลือกผู้สัมภาษณ์ก็มีสิทธิ์เลือกดังนั้นมันจะต้องดูความ matching นะครับเพราะว่าเงินเดือนมันสูงถูกไหมอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจนะเทคนิคสัมภาษณ์พิสดารที่อะไรไม่มีหรอกมันมีแต่ของจริง ประสบการณ์จริงที่ match นะครับองค์กรข้ามชาติ global เนี่ยเขาแทบจะเอาคนนอกวงการเนี่ยเขาเรียกนับครั้งได้เลยคือมันน้อยส่วนใหญ่เขาจะเอาไอ้ ไอ ที อะไรเหมือนเหมือนกันหรือบริษัทที่มันมันเป็นระดับโลกเหมือนกูอ่ะเพราะว่าเขาเจอการทำงานหรือสไตล์อ่ะมันมันใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ตอบตามประสบการณ์นั้นนะครับแล้วก็หาด้วยคือตัวเราก็มีสิทธิ์เลือกนะไม่ใช่ว่าแบบกูไม่ได้งานนี้แล้วกูจะเป็นจะตายเงี้ยมันต้องดูว่างานนี้มัน match กับประสบการณ์เก่าเราหรือเปล่าเพราะว่าต่อเนื่องมาเลยนะครับเขาจะถามแน่คือ connection นะ connection ก็คือว่าแต้มบุญหรือลูกค้าเก่าเนี่ยที่สนิทด้วยนะ วิ่งที่ไหนมาบ้างนะครับ ถ้าไอเซลล์หลายคนเนี่ยวิ่งแต่จัดซื้อเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมี connection เยอะ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งแต่งานโปรเจกต์ใหญ่อะ connection เราบอกว่ากูมีแต่ตัว top top เทพเทพ C level เพียงแต่มันอาจจะไม่เยอะอันเนี้ยองค์กรบางที่ที่เขาต้องการแต่ตัวจริงที่วิ่งลูกค้าไม่ต้องเยอะเนี่ยเขาอาจจะเอาคุณเลย คุณต้องรู้จักแล้วคุณต้องอธิบายถึงขั้นว่าแบบเคยทำกิจกรรมพิเศษตีกอล์ฟเงี้ยหรือว่าเคยโทรศัพท์โทรเลยอ่ะโทรก็ได้อ่ะโทรแล้วแบบเออพี่เป็นไงบ้างแบบแชทหาก็ได้ถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องยันตรงนั้นเลยนะครับการสัมภาษณ์โดยการยันด้วยหลักฐานนะครับไอตัวเลขนู่นนี่นั่นเนี่ย คือบางบางบริษัทสมมติมึงอ่าไหนเอามาให้ดูดิผมจะบอกไอ้หามึงโทรไปหานายกูเลย มึงจะถามเหี้ยอะไรนักหนาแต่ถ้าไอ้รูปอย่างเงี้ยคือโชว์ได้ ถูกไหมโชว์ได้ว่าเนี่ยอ๋อพี่ผมไปตีกอล์ฟมาจริงโอ้ถ้าลูกค้าบริษัทนี้นี่ผมรู้จักดังมากอะไรเงี้ยก็ตรงนี้แหละจะทำให้เราเนี่ย ได้ แบบแต้มบุญที่ใหญ่ๆมากนะครับ ต้องบอกว่าเซลล์เนี่ยยิ่งเงินเดือนสูงๆมันวัดกันตรงนี้นะครับ วัดกันตรงที่มึงรู้จักใครนั่นแหละนะครับ รู้จักจริงหรือเปล่า แล้วอธิบายเลยนะครับ รู้จักเขาอยู่บริษัทอะไรทำโปรเจกต์อะไรมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวโดนถามแน่ตอบแม่งให้หมด พวกนี้คือการบ้านที่ควรจะเตรียมนะครับ โปรเจกต์เทพ โปรเจกต์ใหญ่ คุยกับใคร บริษัทอะไร อันเนี้ยเป็นช็อตที่เราโม้ได้เต็ม steam นะ มีรูปด้วยยิ่งดี หรือถ้าใครทำพวกแบบก่อสร้างทำโปรแกรมทำโฆษณาอะไรเงี้ย โทรแม่งเลย อ๋อพี่ถ้าไองานเนี้ยโฆษณาเนี้ยผมเป็นคนทำเองครับ โปรเจกต์นี้ผมอะเฮ้ยจริงหรือเปล่า ไม่จริงมึงโทรไปดิ เออนะ อย่างนี้เลยต้องมั่นใจเลยนะครับ อันนี้คือสัมภาษณ์เกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ยจะประมาณนี้แหละ ประสบการณ์พวกนี้นี่ค่อนข้างที่จะเล่าได้เต็มที่แล้วก็ใช้เวลากับมันมากๆนะครับ attitude ผมว่าพวกเรามาเป็นเซลล์มีประสบการณ์ประมาณนึงเรารู้อยู่แล้วมันต้องตอบไง ส่วนสุดท้ายครับคือการสัมภาษณ์เชิงการแก้เกมแล้วกันนะครับเขาเรียกขจัดข้อโต้แย้งนั่นแหละ objection นะครับ แก้เกมก็ถ้าลูกค้าใช้คู่แข่งอยู่แล้วทำยังไง ลูกค้าบอกว่าแพงไป ลูกค้ายังไม่รู้จักเรา เราด้อยกว่าคู่แข่งคุณสมบัติ อันนี้มีโพยหมดแล้วนะครับ ในเว็บไซต์คุณนี่แหละเซลล์ร้านนะ หรือว่า ถาม จี พี ที ก็ได้ เออ จริงๆไม่ขี้เกียจอ่านถาม เอ ไอ อะถาม ChatGPT แม่งมีหมดนะครับ ส่วนใหญ่ราคาแพงไปก็อ่ะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจสิ ลูกค้ายังไม่เข้าใจ หรือว่ามันมีคุณค่าอะไร มี value อะไรก็ให้เขาได้ลองได้ทดสอบด้วย แล้วก็ดูให้ได้ว่าคู่แข่งมันต่างกับเราจริงเปล่า หรือแม่งก็ลดราคาสู้เลยอะถ้าแบบมันพอๆกันนะ เห็นไหมมันก็มีวิธีแก้เกมหมดอะแหละ ลูกค้าใช้คู่แข่งทำไงอะก็ให้ทดลองใช้ก่อนดิ ให้ใช้ฟรีก่อนดิ หรือจะให้ส่วนลดพิเศษ หรือว่าแบบเออ ให้ให้ทำไงก็ได้ให้มึงลองก่อนอะก็เอาส่วนลดให้ดิ อย่างเงี้ยเขาพอใจก็โอเคก็ทำต่อนะครับ ก็จะเป็นในเชิงการแก้เกมเนาะเนี่ยสัมภาษณ์งานนะครับสรุปเนี่ยมีสามท่อน ท่อนแรกก็คือเรื่องของทัศนคติของเซลล์นะครับ ท่อนที่สองสำคัญที่สุดคือประสบการณ์ของนักขายนะครับ ที่ต้องตอบแล้วเขาวิเคราะห์ว่ามันตรงกับที่เขาต้องการนี่แหละ อันนี้ผมให้น้ำหนักมากสุด อันส่วนที่สามนะครับก็คือการแก้เกมนะครับ ทำตามนี้ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำโพยเตรียมข้อมูลอะไรดีๆ แต่ตอนสัมภาษณ์จะดีที่สุดนะ คือเลือกบริษัทที่มัน match กับอุตสาหกรรมที่เราอยู่ก่อนนะครับ อย่างที่สองก็คือถ้า connection ที่เรามีเนี่ยมันใช้กับวงการเขาได้จะได้เปรียบมากนะครับ แล้วก็เคยปิดโปรเจกต์ใหญ่จริงอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ซื่อตรงนะครับ แล้วก็มีความจริงใจสูงนะ ไม่ได้ว่ามีเทคนิคพิสดารอะไรนะครับ ลองไปใช้ได้นะครับ เผื่อว่าสิ้นปีนี้ใครอยากเปลี่ยนงานใหม่นะครับ ขอให้โชคดีครับ พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ